อันนี้เป็นพระองค์ใหญ่อยู่ที่ถ้ำสีทนนะครับท่านผู้ชม อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬอำเภอปากคาดนะครับ ด้านบนนู่นก็จะเป็นเห็นไหมท่านผู้ชมมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนนะใครขึ้นไปถือว่าได้บุญนะ เพราะอยู่ที่สูงเนี่ยต้องใช้แรงศรัทธาใช้กำลังก็ถือได้บุญแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะรูปปั้นนะท้าวสีทนนะครับข้างในก็จะมีเป็นรูปพ่อปู่ฤาษี นะครับ ปู่ฤาษีที่มีฤทธิ์เดชมากนะครับ นี่คือปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ใครที่อยากจะมาเที่ยว มาดู การเล่าขานต่างๆนะครับ มาได้ที่วัด